สวัสดีครับผม สวัสดีครับธงชัย ชาแนลครับธงชัย ชาแนลนะครับ ธงชัย ชาแนลครับผม นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับมื้อนี้นะครับมื้อนี้ สิมานะครับ แนะนำบ่แม่นแนะนำหรอกครับอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับข้อสอบนะครับวันนี้ในส่วนของ รัฐธรรมนูญนะครับบ่ต้องเอาหลายเอาหลักๆนะครับเอาหลายๆเอาหลักๆนะครับ คันผู้ใด ว่าเนื้อหาหน่อยก็ไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ ผมก็สิเอาในส่วนที่นะครับ เคยออกข้อสอบผมเคยสอบนะครับ สำหรับ สอบท้องถิ่นนะครับสำหรับสอบท้องถิ่นปี67นะครับ มาเริ่มกันเลย นะครับ วิชานะครับวิชานี้คือวิชารัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560นะครับ มาเริ่มกันเลยครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับพุทธศักราช2560นะครับประกาศใช้เมื่อ6 เมษายน 2560นะครับในรัชสมัย นะครับรัชกาลที่10นะครับ รัฐธรรมนูญมีจักหมวดครับมี16หมวด279มาตราและบทเฉพาะกาลนะครับ นับเป็นฉบับที่20นะครับผมรัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดของประเทศนะครับกฎหมายสูงสุดนะครับ ผู้ร่างรัฐธรรมนูญ60คือไผครับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรธ.นะครับกรธ.มีทั้งหมด21คนมีนายมีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานนะครับ ต่อมา ผู้รับสนองพระราชบรมราชโองการคือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีนะครับณขณะนั้น นะครับพรบประกอบมีอยู่10ฉบับนะครับ รัฐธรรมนูญนะครับมี16หมวดนะครับ16หมวด มี16หมวด1บทเฉพาะกาลนะครับหมวด1คือบททั่วไปนะครับหมวด2หมวดพระมหากษัตริย์หมวด3สิทธิและเสรีภาพหมวดที่4คือหน้าที่ปวงชนชาวไทยหมวดที่5คือหน้าที่ของรัฐหมวด6นโยบายแห่งรัฐหมวด7รัฐสภาหมวด8คณะรัฐมนตรีนะครับหมวด10ศาลนะครับหมวด9ความ ขัดกันแห่งผลประโยชน์นะครับ หมวด12องค์กรอิสระนะครับบ่ต้องไปจำหลายนะครับส่วนมากที่เขาเคยเห็นออกข้อสอบนี่ครับ จะมีหมวด4นะครับหน้าที่ปวงชนชาวไทยนี่ออกดูนะครับ ขอโทษหลายๆครับเป็นหวัด <laughs> เป็นหวัดครับเป็นหวัด นะครับ มาตราหนึ่งคืออย่าง มาตราหนึ่งนี่ครับส่วนมากจะออกข้อสอบมาตราหนึ่งประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้นะครับรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพระประมุขนะครับผมองคมนตรีนะครับองคมนตรีประธานองคมนตรี1คนองคมนตรีอีกไม่เกิน18นะครับ เป็นองคมนตรีก็คือร่วมกันแล้ว19คนประธาน1องคมนตรี18นะครับ พระมหากษัตริย์เป็นผู้แต่งตั้งองคมนตรีนะครับประธานรัฐสภาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งประธาน องคมนตรีและให้ประธานองคมนตรีพ้นจากตำแหน่งอันนี้คือพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้แต่งตั้งนะครับประธานรัฐสภารับสนองนะครับ มาตรา 26 ประชาชนชาวไทยย่อมมีฐานะเป็นพลเมืองนะครับรัฐสภานะครับรัฐสภาประกอบไปด้วยสสสวนะครับสสสวนะครับรวมกันแล้ว700คนนะครับ700คนประธานสภาผู้แทนราษฎรคือประธานรัฐสภา ประธานวุฒิคือรองประธานรัฐสภาสสมี500มาจากแบ่งเขต350นะครับปาร์ตี้ลิสต์150นะครับสสแบ่งเขตเขตละ1คนนะครับสสมีวาระ4ปีนะครับสวสมาชิก200นะครับ5ปีแรกมีสว นะครับ5ปีแรกมีสว250คนนะครับสสครับสสมี500คนเป็นสสแบบแบ่งเขต350นะครับแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเขตละ1คนนะครับบัญชีรายชื่อ150ดำรงตำแหน่ง4ปีนับแต่วันเลือกตั้ง ระบบสสนะครับระบบเลือกตั้งสสเรียกว่าแบบจัดสรรปันส่วนผสมนะครับโดยใช้บัตรใบเดียวนะครับ อันนี้คือผู้มีสิทธิ์คือ18ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งนะครับ ต่อมานะครับ สภาผู้แทนราษฎรนะครับสภาผู้แทนราษฎรต้องพิจารณาให้ความเห็นนะครับชอบบุคคลซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกโดยพรรคการเมืองจะส่ง ผู้รับสมัครเลือกตั้งหรือแคนดิเดตนะครับต้องเสนอชื่อบุคคลที่สมควรเป็นนายกอย่างน้อย3ชื่อนะครับอย่างน้อย3ชื่อเป็นแคนดิเดตนะครับสวมี200ดำรงวาระ5ปีนะครับโดยมาจากการ เลือกสรร แล้วแต่งตั้ง นะครับผม องค์กรอิสระครับองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญมี5องค์กรดังนี้1โอ้ยเป็นรัฐ <laughs> ขออนุญาตครับ1กกต.นะครับจำดีๆครับกกต.คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง จำนวน7คน7ปีนะครับวาระหนึ่งเด้7คน7ปี นะครับผู้ตรวจการแผ่นดิน3คน7ปี จำง่ายๆว่าองค์กรอิสระ7ปีเบิด นะครับปปช.9คน7ปี นะครับคตง.หรือคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน7คน7ปีนะครับกสม.คณะกรรมการสิทธิ์9คน9ปีแสดงว่าสรุปยังไงบ้า มี7คนก็คือกกต.กับตรวจเงินแผ่นดินนะครับคณะกรรมการตรวจเงินเป็น7 7นะครับ9ก็คือปปช.กับกรรมการสิทธิ์9 7นะครับ ต่อมาผู้ตรวจการแผ่นดินคือ3 7นะครับจำเอาไม่ยากไม่ยากผู้ดำรงตำแหน่งอิสระองค์กรอิสระมีอายุไม่ต่ำกว่า45ปีแต่ไม่เกิน70นะครับนี่คือหลักๆนะครับที่ผมเคยออกข้อสอบ เออบ่แม่นผมเคยออกสอบที่ผมเคยสอบนะครับออกประมาณนี้นะครับจำได้กานะครับจำได้กา นะครับอ่านเลิกหลาย อ่านหลายๆอาจสิบ่ถือก็ได้ครับ จำเอา นะครับคันอยากอ่านหลายไปอ่านเพิ่มแต่คันอยากหาปลาใส่บุญนะครับหาปลาใส่บุญเบิ่งผม จัดไปนะครับ แก้ว